สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 24 กันยายน 2563 นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงหน่อยๆนะประมาณเที่ยง 10-20 นาทีนะครับ วันนี้ผมพอดีพักเที่ยงนะครับ วันนี้มาทำกระชังเลี้ยงปลานะครับ ผมจะเลี้ยงปลานิลกับปลาทับทิมนะครับ ช่วงพักเที่ยงตอนนี้ก็เลย ปลีกตัวออกมานะครับปลีกตัวออกมามาดูอ้อยบนคันนาสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูว่าอ้อยบนคันนาประมาณเดือนนิดนะครับ มีความสมบูรณ์นะครับเจริญเติบโตไปแค่ไหนนะครับ วันนี้ทำกระชังปลากับพ่อตาแม่ยายนะครับ ช่วงพักเที่ยงก็เลยมาดูสักหน่อยหนึ่งนะครับ <coughs> นี่ แต่กอก็ค่อนข้างดีนะครับ เป็นลำที่ มันเป็นลำลูกนะครับลำแม่ผมตัดไปแล้วเพราะมันโดนหนอนกอกินนะครับ ก็เจริญเติบโตได้ดีเหมือนกัน มีใส่ปุ๋ยขี้วัวใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปนะครับ ใช้ได้ครับ มีความชื้นฝนมันช่วงนี้ค่อนข้างดีนะครับ ตก 3 วันตกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้รดน้ำก็โอเคครับ มันรอดแน่นอนนะมันตอนนี้มันยืนต้นแล้วนะครับ เนี่ยจากต้นลูกก็จะมีต้นแบบต้นที่ลูกของลูกอีกทีหนึ่งนะคิดว่าน่าจะเป็นลูกของลูกอีกทีหนึ่งขึ้นมาอีกแล้วนะครับหรือไม่อาจจะเป็นหน่อนะที่เป็นต้นแม่ก็ได้ที่ผมตัดทิ้งไปนะด้านล่างมันงอกขึ้นมาครับในกอแรก ส่วนกอนี้มันผมเพิ่งปลูกนะครับปลูกซ่อมเพราะว่ามันตายไปกอนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ มีประมาณ 4-5 หน่อละนะครับ ต้นนี้ประมาณ 7-8 นะครับ มีต้นแม่แล้วก็ประมาณ 7-8 หน่อต้นลูกงอกขึ้นมา ต้นนี้ยังครับ มีต้นแม่ต้นเดียว แต่ว่าน่าจะงอกอยู่ใต้ดินแล้วนะเดี๋ยวรอผุดจากดินขึ้นมานะครับกอนี้ก็ค่อนข้างงามเลยหนอนกอมันกินนะครับ ต้นแม่ผมก็เลยตัดหน่อคราวนี้ต้นลูกหน่อด้านล่างก็แตกขึ้นมาเยอะเลยนะครับนี่ประมาณ7 7หน่อนี่ต้นนี้เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมตัดไปนะครับ นี่เห็นหน่อไหมครับนี่ที่ผมตัดออกว่าหนอนกอกินนะครับ ส่วนอันนี้ผมยังไม่ได้ตัด <coughs> ต้นเนี้ยผมยังไม่ได้ตัดนะครับอุ้ยหมดค่อนข้างเยอะนะครับนี่นะ เนี่ย ผมหัก หนอนกอมันกินนะครับ หนอนกอมันกินตรงเนี้ยแล้วคราวนี้ผมหัก หน่อมันออกเนี่ยเอ้ยหักลำมันออก เนี่ยพอเราหักไปแค่เนี้ยเนี่ยไอสิ่งที่อยู่ด้านล่าง เนี่ย ตานี้งอกมาอีกแล้ว เนี่ยอันนี้คือต้นแม่นะครับ ถ้ามันงอกมาปุ๊บมันก็จะยาวมาคราวนี้มันจะแย่งอาหารต้นลูกพวกเนี้ย ต้นลูกทั้ง4ต้นเนี่ยนะครับ เพราะนั้นผม จะตัดออก นะครับ มีเวลาเราก็มาดูแลไปนะครับก็สนุกดีครับ ช่วงพักเที่ยงใส่ช่วงพักเที่ยง กินข้าวเสร็จแล้วก็มาดูแล ต้นอ้อยเรา สิ่งไหนที่เราชอบ ก็เพลินดีนะเพลินดี นี่เดี๋ยวผมตัดทิ้งไปแล้ว เมื่อกี้ไปตัด แต่งกิ่งต้นมะนาวด้วย เดี๋ยวถ้างอกมาอีกผมก็จะตัดอีกฮะต้นแม่ผมไม่เอาไว้ละ รู้สึกหน่อตรงนี้จะงอกขึ้นมาอีกนะหน่อใหม่ มาดูกอนี้ครับ นี่กอนี้ผมก็ยังไม่ได้ตัด เนี่ยต้นแม่หนอนกอกิน ย้อนแสง นี่ครับ หนอนกอมันกิน เนี่ยหน่อตาอ้อยนะครับนี่ เริ่มงอกอีกแล้วเนี่ยเริ่มเป็นเขียวๆเป็นออกมาอีกแล้วเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะตัดออก ตัดไปเรื่อยครับ ต้องระวังต้นลูกเดี๋ยวโดนเดี๋ยวหัก อันไหนที่ไม่จำเป็นนะครับ ก็ตัดออกไป มันจะแย่งอาหารกันนะครับ มันจะแย่งอาหารต้นที่เป็นต้นลูกที่มันกำลังเจริญเติบโต ใช้เป็นพวกเลื่อยใบแหลมๆก็ได้ครับใบเล็กๆเลื่อยเข้าไปทีละข้างก็ได้ ผมไม่มี ผมใช้ตัวนี้เพราะว่า ผมซื้อมาตัดแต่งกิ่ง ต้นมะนาวต้นไม้ขนาดเล็กนะครับ ก็ใช้อาศัยตัดตรงนี้ได้เลย หวาดเสียวเหมือนกันนะจะโดนอ้อย ที่เป็นต้นลูก มางอกมีก็จะตัดอีกครับ นี่ จะได้ไม่แย่งอาหาร ต้นนี้ผมหักออกแล้วมันยังไม่โผล่ขึ้นจากดินเดี๋ยวเอาไว้ก่อนถ้ามันงอกขึ้นมาอีกผมจะตัดทิ้งอีก มีผมปุ๋ยมาใส่วันก่อน นี่ครับ11กอตรงนี้ ค่อนข้างสมบูรณ์ นะครับ อาหารเพียงพอแสง ก็ส่องถึงนะครับประมาณ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับมันจะได้แสงเต็มที่หน่อยเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นติดป่ายางนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็เป็น ต้นไม้แล้วก็เป็นป่ายาง ทางด้านนู้นจะเป็นทิศตะวันออกนะครับ ตะวันก็จะขึ้นมาปุ๊บกว่าจะมาถึงกว่าแสงจะลงมา ถึงตรงเนี้ย มันจะเป็นร่มก่อนนะครับในช่วงเช้าสายๆสัก10 โมงหน่อยๆมันจะเริ่มได้รับแสง10 โมง5 โมงเช้าจนถึง4 โมงเย็น เนี่ยมันจะเริ่มได้แสง พอประมาณ5 โมงเย็นมันจะโดนร่มไม้แถบนั้นบังอยู่แล้วเพราะ ตะวันนะ ด้านนั้นเป็นทิศตะวันตกนะครับตะวันก็จะตกในด้านนั้น นะครับ11 กอสวยงามครับ ปลูกเรื่อยๆครับอ้อยมีเวลาว่างก็ นำ ถ้าหาท่อนพันธุ์ได้ นะครับหรือใครที่มีอ้อยยอดนะครับสำหรับ คนที่ไปคั้นขายนะครับเป็น เขาแถมอ้อยยอดมานะแล้วก็ตัดส่วนที่มันเป็นปลายยอดนะครับมาปลูกนะเพราะตามันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับเราก็มาปลูกทิ้งมาเรื่อยๆนะครับปลูกทุกเดือน ทุกสัปดาห์ได้ยิ่งดีนะครับเราก็จะมีอ้อยคั้นขายทั้งปีนะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่ หลงเหลือนะครับ ตรงนี้มันว่าง ใช้ประโยชน์ คุ้มค่า นี่เดี๋ยวผมไปซื้ออ้อยเข้ามาคั้นขายเดี๋ยวผมจะเอายอดมาปลูกตรงนี้อีกนะครับตรงนี้เป็นต้นเพชร บุกเบิกไปแล้วนะครับพอตามบุกเบิกไปแล้วตัดไปให้ควายกินแล้ว เดี๋ยวผมจะมาขุดมาพรวน มาเอารากเพชรออกนะครับแล้วก็แต่งทำเป็นหลุมอย่างดี กอหนึ่งถ้ามันมีสัก15 ลำ20 ลำ หรือ2 กอตีไปกอละ10 ลำ2 กอ20 ลำ แล้วก็คั้นน้ำขายได้ในปริมาณที่พอสมควรนะครับ ในวันหนึ่งสมมุติว่าเราใช้ สักคั้นขายสัก3 กอ4 กอเนี่ย ก็เป็นเงินหลายบาทเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ปลูกได้เยอะ ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ ชาวอ้อยคั้นน้ำทุกคนนะครับขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับใครที่กำลังปลูกอ้อยอยู่นะครับ อ้อย กำลังเจริญเติบโตหรือ เกือบจะได้ตัดคั้นขายแล้วก็ขอให้คุณภาพ ดีนะครับหวานหอม นะครับ โอ้ นี่พื้นที่ว่าง เดี๋ยวได้ยอดอ้อยมาก่อน จะมาปลูกตรงนี้ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ